สิบ อันดับเพชรที่แพงที่สุดในจักรวาลนี้ เพชรเม็ดนี้ต้องคำสาป ต่อไปในอนาคตผมฟันธงราคาจะสูงปี๊ดขึ้นมาเลยนะครับ และ Top สิบ วันนี้พิเศษมากเพราะผมไม่เคยเล่าเรื่องราวของเพชรมาก่อนเลยนะครับ ที่ผ่านมาทุกท่านจะรู้จักผมในนามของเซียนหยกนะครับ ขอพิเศษวันหนึ่งเป็น Special Episode แล้วกันนะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Top สิบ เพชรที่แพงที่สุดในจักรวาลนี้แชร์ก่อนดีกว่าไหม แชร์กันก่อนเลยนะครับ อันดับ สิบ ขอเริ่มต้นด้วยเพชรที่เม็ดนี้ดูแล้วไม่เหมือนเพชรเลยใช่ไหมครับ เฮ้ย มันเม็ดนี้หรือเปล่าที่ผมใส่อยู่ มันเหมือนกันมากเลยนะ สิบสองจุดศูนย์สาม กะรัตเพชรเม็ดนี้ชื่อ The Blue Moon of Josephine โอ้ชื่อแบบงดงามมากเลยครับ มูลค่าของเพชรเม็ดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับ เพชรที่เจอในแอฟริกาใต้หรือ South Africa เจ้าของของเพชรเม็ดนี้เป็นมหาเศรษฐีชาวฮ่องกง คุณหลิวต่อกะรัตเฉลี่ยแล้วคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ปกติแล้วผู้ที่ชนะการประมูลของเพชรเหล่านี้จะสามารถที่จะตั้งชื่อเพชรนั้นได้เลย และเพชรเม็ดนี้เขาใช้ชื่อของลูกสาวเขานั่นเองนะครับ ลูกสาวของเศรษฐีมหาเศรษฐีมิสเตอร์หลิวคนนี้ชื่อโจเซฟีน และอันดับ เก้า ที่พูดถึงนี่คือเพชรสีชมพูนั่นเอง สีชมพูเป็นสีที่หายากมากๆ รองจากสีแดง รองจากสีเขียว สีเขียวจะหายากที่สุดนะในในธรรมชาตินะ และเม็ดใหญ่ๆไม่ต้องพูดถึงไม่มีแน่นอนนะครับ เพชรสีชมพูเม็ดนี้หนัก สิบเก้า กะรัตครับผม ชื่อของเขาถูกขนานนามว่า The Winston Pink Legacy ราคาของเพชรเม็ดนี้ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทครับ โดยปกติแล้วนะครับ เพชรสีชมพูตามธรรมชาติเราจะไม่เห็นเม็ดใหญ่ๆ ตั้งแต่คริสตี้เปิดกิจการมาเป็นเวลา สองร้อยห้าสิบเอ็ด ปี นี่คือหนึ่งในสี่เม็ดเพชรสีชมพูที่มีขนาดมากกว่า สิบ กะรัตที่มีการประมูล เพชรเม็ดนี้นะครับ ต่อไปในอนาคตผมฟันธงผมพูดได้เลยนะ เนื่องจากสีแบบนี้เราจะไม่เห็นกันโดยธรรมชาติทั่วไปนะราคาจะขึ้นไปแบบว่าทะลุแบบสูงปี๊ดขึ้นมาเลยนะครับ อันดับ แปด มีชื่อว่า The Graph Leslie Larona ก่อนที่เขาจะมาเจียระไนนะครับ เป็น shape แบบนี้น้ำหนักของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า กะรัต มีการชั่งใจ มีการตัดสินใจเยอะมากนะว่าจะทำเป็น shape ไหนดี จนกระทั่งเขามาจบที่ shape ที่เรียกว่า Square Emerald Cut นั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็น shape ที่โชว์ความสวยที่สุด และเป็น shape ที่มันใกล้เคียงกับ rough stone ที่สุด การเจียระไนเพชรโดยปกติแล้วจะต้องเจียเพื่อที่จะโชว์ความสวยที่สุด และเก็บน้ำหนักของเพชรให้เยอะได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบน้ำหนักเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญนะกับราคานะครับ เพชรเม็ดนี้มูลค่า ห้าสิบสาม ล้านเหรียญดอลลาร์หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ล้านบาทนั่นเองครับ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า กะรัตเจียระไนใช้เวลาไป สิบแปด เดือน เพื่อที่จะได้เม็ดออกมา perfect แบบนี้ เหลือน้ำหนักรวม สาม ร้อยสอง กะรัตครับ และที่เหลือเป็นอะไร ที่เหลือก็คือเอาไปทำเป็นเม็ดเล็กๆ ย่อยๆ นะครับ อีกประมาณ หกสิบหก เม็ดนั่นเอง เพชรเม็ดนี้พิเศษตรงที่ว่า จี ไอ เอ Certify ว่าเป็น D grade การที่จะเป็นสีขาวที่สุดได้เม็ดเล็กๆ ง่าย แต่เม็ดใหญ่ๆ แบบนี้พี่ๆครับ โอกาสที่มันจะขาวจั๊วะแบบนี้ในธรรมชาติยากมากๆ น้อยมากๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในเพชรที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ เม็ดที่ใหญ่ที่สุดและขาวที่สุด เป็นทรงแปดเหลี่ยมครับพี่ มันเหมือนแบบมีมิติมีอะไรเข้าไปลึกๆ มองแล้วแบบว่าอยากเข้ามองเข้าไปลึกๆ อันดับ เจ็ด ครับ มา มีชื่อว่า Oppenheimer Blue แล้วถือว่าเป็นสี blue ที่หายาก เพชรเม็ดนี้มูลค่า สองพันหกสิบเจ็ด ล้านบาทครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สิบสี่จุดหกสอง กะรัตไม่ได้ใหญ่มาก แต่ที่ rare ที่น่าสนใจมากคือเฉดสี blue ของเขานั่นเองนะ คือมันเป็น vivid blue โดยปกติแล้วเนี่ย color diamonds หรือ fancy เขาเรียกว่า fancy diamonds นะ สีพวกนี้เนี่ยการ grading มันก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งเลย อย่างเช่นสี blue เนี่ยเขาก็จะมีเฉดสี blue ต่างๆนะ สีที่สวยที่สุดหรือสีที่ต้องการมากที่สุดก็คือจะเป็นช่วงกลางๆนะครับ ไม่ใช่อ่อนเกินไปและไม่ใช่เข้มเกิน แต่ต้องมีความ vivid หรือความแบบความฉูดฉาดของสีนั้นๆ Number six เพชรเม็ดนี้เจอในปีคศ หนึ่งห้าเก้าแปด นะครับ ซึ่งโอ้โห กี่ปีมาแล้วฮะ สี่ร้อยยี่สิบหก ปี ถือว่าเป็นเพชรที่เก่าแก่และอยู่ในประวัติศาสตร์มานานมากนะ สิ่งที่ทำให้เขามีความน่าสนใจมาก เพชรเม็ดนี้นะ เคยเป็นของโปรดปรานของนโปเลียนนะครับ เขาเอาเพชรเม็ดนี้มาประดับบนมีดดาบของเขาครับ โอ้โห มันจะเจ๋งอะไรขนาดนั้น คือแบบว่าสุดอะ <laughs> เขาเชื่อว่าเพชรเม็ดนี้เนี่ย อันนี้นโปเลียนเขาเขียนไว้นะครับ มีการบันทึกไว้ เขาบอกว่าเพชรเม็ดนี้จะเป็นผู้ปกป้องมีดดาบของเขา เพชรเม็ดนี้นะฮะตอนนี้ถูกเอาออกมาจากมีดดาบนโปเลียนนะนำไป modify แล้วเอาไปใส่อยู่บนมงกุฎของจักรพรรดินียูจินีและตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟที่ประเทศฝรั่งเศสที่ปารีส Are we ready for top five? I am ready. ห้าอันดับสุดท้ายนะ ย่อมไม่ธรรมดา เม็ดนี้ถือว่าเป็นสีชมพูที่บอกได้ว่าโหดที่สุด โหดที่สุด ใสที่สุด และมูลค่าสูงมากๆนะครับ ราคาขึ้นไปถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ ใช้เวลาถึง ยี่สิบ เดือนเนี่ยกว่าจะเจียระไนเม็ดนี้ออกมาได้แล้วครับ แล้วก็ถือว่าออกมาแล้วเป็นเม็ดที่ stunning คือใครที่เห็นของจริงแล้วจะแบบว่าเอาไปฝันไม่รู้กี่คืนเลยนะครับ ชมพูที่มีความชมพูมากๆ หายากสุดๆ ในธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไซส์แบบนี้ครับ ใหญ่ไปไหมเนี่ยอะใหญ่เกินไปไหมที่จะทำเป็นแหวน อันดับ สี่ เป็นของ De Beers นั่นเองนะครับ และเขาใช้ชื่อของเขาในการตั้งชื่อเม็ดเม็ดนี้เลยนะครับ ก็คือ De Beers Centenary Diamond ถ้า rate วันนี้ก็คือ สามพันห้า ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทครับสำหรับเม็ดนี้ถือว่าเป็นเพชรที่มีความสำคัญที่ขนาดครับ นี่คือเพชรใหญ่อันดับที่ สาม ของโลกบะหือมามากนะครับ โดยขนาดไซส์ของเขาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดห้า กะรัตและสำคัญกว่านั้นคือไร้มลทินไร้ตำหนิ เม็ดนี้ถือว่าขาวใสและใหญ่มากๆนะครับรับรองว่าเดอเบียสไม่มีทางที่จะปล่อยออกมาแน่นอนนะนี่คือสิ่งที่เขารู้ว่ามันหายากต้องเก็บเก็บไปมูลค่ายิ่งเพิ่ม อันดับ สาม เพชรเม็ดนี้ทุกคนต้องเคยได้ยิน เพชรเม็ดนี้ต้องคำสาปไปอยู่ที่ครอบครัวไหนไปอยู่ที่ตระกูลไหนไปอยู่กับใครต้องมีอันเป็นไป เพชรเม็ดนี้ตรงข้ามกับชื่อของเขาเลย เพชรเม็ดนี้ชื่อเพชรโฮปใครรู้จักเพชรโฮปบ้างครับ ใครเคยได้ยินชื่อเสียงของเพชรโฮปพิมพ์คำว่าโฮปมาหน่อย เพชรเม็ดนี้เจอที่ประเทศอินเดีย ในเมืองชื่อกอนคอนดา ขนาดของเขา สี่สิบห้าจุดห้าสอง กะรัตผมเองเคยไปที่พิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียนเพื่อไปดูเพชรเม็ดนี้ถึง สาม ครั้ง เพชรเม็ดนี้ถูกบริจาคให้กับสมิธโซเนียนจากแฮร์รี่วินสตันบริษัทที่ยิ่งใหญ่มากนะบอกได้เลยว่าเป็นเพชรที่มีชื่อเสียงมากที่สุด และจะบอกนะว่าเพชรเม็ดนี้นะอัญมณีที่คนไปดูเยอะที่สุดในโลกก็คือเพชรโฮปนั่นเอง Top in the world คือแบบเบอร์หนึ่งเลย ถ้าพูดถึงเพชรที่คนคนทั่วโลกอยากจะไปดู หรือแม้กระทั่งปริมาณคนที่ไปดูมาแล้วทั่วโลกไม่รู้กี่ล้านคน Hope Diamond หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน ใครรู้จักพิมพ์โฮปมาหน่อยนะครับ อันดับ สอง ครับ เป็นเพชรที่ใหญ่ที่สุดที่เจอ สามพันหนึ่งร้อยหกจุดเจ็ดห้า กะรัต ความใหญ่ของเขาประมาณนี้ สิบจุดห้า เซนติเมตร เจอเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ที่เหมืองพรีเมียร์นะเหมืองพรีเมียร์เนี่ยดังมากๆ ประเทศ South Africa เสียดาย เสียดายจริงๆ ที่เขาตัด ตัดเป็นก้อนเล็กๆออกมา เก้า ก้อน ก่อนที่จะเจียระไนแต่ละก้อน และเม็ดหนึ่งถูกประดับอยู่บนคทาของ king ของอังกฤษ Cross Scepter เจ็ดหมื่นล้านบาทครับ เจ็ดหมื่นล้านบาทนั่นคือตอนที่เป็นก้อนอย่างนั้นนะ ตอนที่เอามาตัดแล้วเนี่ย เสียดาย เสียดายจริงๆ ก้อนนี้ บอกได้เลยถ้าเก็บไว้แบบเป็น rough แบบนี้โหมูลค่าตอนเนี้ยไม่แน่นะล้านล้านนี่ไม่แน่นะ และที่สำคัญคือสีของเขาเนี่ยขาวมาก คือแต่ละเม็ดที่เจียมา shape ไม่เหมือนกันเลย อันดับหนึ่งมาแล้วนะครับพี่ๆ ถึงมีเงินมากขนาดไหน เงินนั้นก็ซื้อหลายๆอย่างไม่ได้ นี่คือเพชรที่บอกได้เลยว่า ประเมินมูลค่ามิได้ Number one on this list is the Kohinoor มีความคล้ายกับเพชรโฮปตรงที่ว่ามันมีพลังอะไรบางอย่าง เพชรต้องคำสาปนั่นเองนะฮะเพชรเม็ดนี้ และเป็นเพชรที่ไม่ว่าใครที่เคยเป็นเจ้าของ ไม่ว่าใครที่จะจับหรือผ่านมือจะต้องเสียชีวิตโดยหาสาเหตุไม่ได้ แต่เขาบอกผู้ที่ตายเป็นแค่ผู้ชายเท่านั้นนะน้ำหนักของเพชรเม็ดนี้ครับไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะไม่ได้ใหญ่ถึงแบบสามร้อยกะรัตหรืออะไรอย่างนี้นะร้อย ห้าจุดหก กะรัตเท่านั้นเอง ยี่สิบเอ็ดจุดหก กรัม เคยมีการเจียระไนมาหลายครั้งนะ ก่อนหน้าที่จะเป็น หนึ่งร้อยห้าจุดหก กะรัต มันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหก กะรัต เพชรเม็ดนี้เจอที่รัฐ อานตระประเทศในศตวรรษที่ สิบสองโหนานมาก ก่อนที่จะถูกประเทศอังกฤษยึดไปเป็นเจ้าของในศตวรรษที่ สิบเก้า ก็ตอนนี้ประทับอยู่บนมงกุฎของพระราชินีประเทศอังกฤษนั่นเอง สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรอบต่อไป ผมจะมาจัดอันดับ Top สิบ อะไรอีก มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดและเป็นอะไรที่โหดขึ้นไปเรื่อยๆนะ ทุกครั้งที่จะมาจัดอันดับย่อมจะแพงขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้บอกได้เลยนะ รอบหน้าจะเป็นอะไร ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ